เปิดร้านค้ากับ TikTok Shop ต้อง จดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไหม คำถามสุดฮิตที่เพื่อนๆกำลังสงสัยกัน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็มาแวะมานะครับ พูดคุยกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็อยู่ในดุลยพินิจของเพื่อนๆนะครับว่าเอ๊ะจะจดทะเบียนพาณิชย์หรือไม่จดทะเบียนพาณิชย์นะครับ การจดทะเบียนพาณิชย์เอาจริงๆแล้วเนี่ยการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับมันเป็นเรื่องของการเสียภาษี การเสียภาษีนะครับ พวกเราเนี่ยนะครับเอาตรงๆนะครับ เราเองถ้าเราไม่ได้จดทะเบียนพาณิชย์ใช่ไหมครับยังไงเราก็ต้องยื่นภาษีบุคคลธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เอารายได้ที่เราได้มาเนี่ย ไปร่วม เพราะว่าเราก็ต้องยื่นภาษี เพราะว่า ทุกๆที่เขาก็จะมีการ ไม่ว่าเรารับรายได้มาเท่าไหร่เขาก็จะเช็คตามธนาคารของเราถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอารายได้ของเรานี่แหละไปยื่นภาษี ทีนี้การจดทะเบียนพาณิชย์นะครับสำหรับเราจำเป็นไหมเรามาดูกันว่ามีใครบ้างนะครับที่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์นะครับการจดทะเบียนพาณิชย์ก็คือผู้ขายสินค้าและบริการนะครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดีย นะครับ คนที่ให้บริการเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับผู้ให้เช่าพื้นที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ 4 ก็คือผู้ให้บริการเป็นตัวกลางเรื่องของการซื้อขายสินค้าผ่านอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-marketplace นะครับต้องถามว่าแล้วในระบบของ TikTok Shop ของเราอยู่ในเรื่องของ e-marketplace ด้วยไหม สรุปแล้วเนี่ยถ้าให้ผมมองนะครับมองแบบคร่าวๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปเจาะลึกอะไรมากเราเนี่ยเข้าข่ายในข้อที่ 1 กับในข้อที่4นะครับ1กับ4โอเคไหมเราเข้าข่าย1กับ4นะครับเพราะว่าเราขายผ่านแพลตฟอร์มไงนะครับผ่านแพลตฟอร์มด้วยเราเอาไปโปรโมทในสื่อต่างๆด้วยนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เราจะมีสินค้านะครับที่เป็นสินค้า เราอาจจะไม่ได้มีสินค้าเป็นของเราเองเราเอาสินค้าของคนอื่นเขา มาขายอย่างเงี้ยก็เหมือนเราซื้อมาขายไปในระบบเขาเขียนแบบนั้นคือผมเคยไปจดมาแล้วเขาบอกว่าคุณซื้อมาขายไปใช่ไหมล่ะ แบบเนี้ยแต่เราไม่ได้ซื้อมาเพื่อสต็อกนะครับแต่ว่าเราเหมือนเราไปเป็นนายหน้านะครับเมื่อเราเป็นนายหน้าเรามีรายได้แล้วนะครับแล้วก็เราก็มีการเอาสินค้าต่างๆเนี่ยไปโปรโมตตามสื่อโซเชียลมีเดียไง นะครับมันก็จะเข้าข่ายข้อนี้ ถามว่าเราต้องจดไหมถ้าในแนวของผมคือผมก็มองว่าเราก็ควรต้องจดนะครับทีนี้การจดเนี่ย หลายๆคนกลัวไงเอ้ยจดแล้วต้องยื่นภาษีเลยไหมเอาจริงๆนะครับ มันก็มีข้อดีนะเวลาเราจดเนี่ยจดแล้วเนี่ยเวลาลูกค้าเขาเข้ามาเนี่ย เขาซื้อสินค้ากับเราแล้วเขาก็แบบเอ้ยมีทะเบียนพาณิชย์ไหมนะครับมีอะไรที่เป็นแบบหลักฐานได้ไหมว่าคุณมีตัวตนจริงอย่างเงี้ยเราก็สามารถให้ลูกค้าได้ไงนะครับแล้วก็การจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยเพื่อนๆหลายๆท่านกลัวก็คือเรื่องของการยื่นภาษีในระบบของการยื่นภาษีมันจะมีให้เราเลือกเลยการขายของออนไลน์ใช่ไหมครับซึ่งตรงนั้นต้องไปดูต่อว่าเอ้ยเรามีรายได้ทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยเกินที่กฎหมายกำหนดไหมถ้าเกินที่กฎหมายกำหนดอ่ะเราก็ต้องมีการยื่นภาษีถูกต้องไหมแต่ถ้าไม่เกินล่ะเราก็ไปรวมกับรายได้ที่เรามีอยู่นะครับแค่นั้นเองไม่ได้มีข้ออะไรเพราะว่ายังไงเนี่ยนะครับ ทาง เวลาที่เราต้องยื่นภาษีเนี่ยเขาตรวจสอบเราได้อยู่แล้วจากบัญชีธนาคารของเราไงเพราะฉะนั้นยังไงอ่ะคุณก็โดนตรวจสอบอยู่ดี เนาะนะครับแต่ว่าการจดทะเบียนพาณิชย์มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับมีตัวตนมากขึ้น นะครับแล้วก็ลูกค้าเขาสามารถเลือกซื้อแล้วก็ไว้วางใจเราได้มากขึ้นนะครับโอเคไหมทีนี้แล้วเราจะเริ่มจดทะเบียนพาณิชย์เมื่อไหร่ก็คือตั้งแต่นะครับนับตั้งแต่นะครับเราจดทะเบียนเนี่ยนะครับ โดยขอจดทะเบียน30วันนับตั้งแต่วันเริ่มค้าขายนะครับเราก็ไปจดทะเบียนได้เลยนะครับเพื่อนๆเริ่มค้าขายมีอะไรบ้างเราอาจจะต้องมีเว็บไซต์ไหมมี sales page ไหมมีเพจไหมเพื่อยืนยันตัวตนว่าเรามีหน้าร้านเห็นไหมมีการลงรูปไหมมีคำบรรยายมีนู่นนี่นั่นทุกอย่างให้เรียบร้อย นะครับแล้วเราจะไปจดทะเบียนที่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันแต่ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแล้วใครบ้างล่ะครับที่อยู่ในข่ายที่ไม่ต้องจดทะเบียนนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูครับว่าแล้ว มีพาณิชย์แบบไหนบ้างที่เขาละเว้นนะครับเพื่อนๆนี่เลยแล้วเข้ามาอ่านเลยแล้วเราดูว่านะครับ <laughs> เราอยู่ในข่ายนี้ไหมถ้าเราอยู่ในข่ายนี้เราไม่ต้องจดแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในข่ายนี้เอาง่ายจริงพอเราไม่ได้อยู่ในข่ายนี้นะทุกคนต้องจดไหม อันนี้เพื่อนๆไปคิดเอานะแต่พอผมมาอ่านข้อนี้แล้วผมมีความรู้สึกว่าอ้าว <laughs> โอเคไหมนะครับเพื่อนๆไปตัดสินใจเอานะครับแล้วทีนี้ก็หลายๆคนก็บอกว่าอ้าวแล้วเราจะ ใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าเราใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับแล้วมีค่าใช้จ่ายยังไง นะครับทีนี้การจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยนะครับเราไปยื่นจดที่ไหนก็นี่เลยนะครับเขาก็บอกเลยการจดทะเบียนพาณิชย์ก็คือนะสำนักงานเขตในกทมนะครับกรุงเทพเมืองพัทยาเทศบาลองค์ การมหาส่วนตำบลนะครับตามที่สถานประกอบการหรือตามที่อยู่ของผู้ขายก็คือตามที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรอยู่อำเภออะไรตำบลอะไรเราก็ไปยื่นนะครับที่หน่วยงานนั้นๆนะครับโอเคไหมแล้วมีเอกสารอะไรที่ต้องใช้บ้างอ่ะเนี่ยเพื่อนๆก็แคปหน้าจออันนี้นะครับแล้วก็เอาไปจดทะเบียนนะครับการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับมีค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะนะครับไม่ต้องกลัวอ่ะมาดูกันแล้วเรามีค่าใช้จ่ายยังไงนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูค่าธรรมเนียมนะครับที่เราต้องใช้ในการจดทะเบียนพาณิชย์เห็นไหมครับก็จะมีเนี่ยค่าจดทะเบียนแรกเข้า50 บาทเองนะครับแล้วก็มีอื่นๆตามนี้แต่ที่ผมเคยจดทะเบียนมาก็คือครั้งแรกเนี่ย50 บาท แค่นั้นเองก็เสร็จแล้วเราก็ได้ใบทะเบียนพาณิชย์มาที่เหลือเนี่ยเราจะไปขอเป็นเอกสารตัวDBD ไหมนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปยื่นขอโลโก้เพื่อใช้งานอันนี้ได้นะครับโอเคไหม แค่นั้นเองก็เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรานะครับไม่จดทะเบียนพาณิชย์มีผลอะไรไหมนะครับกับเราอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันไม่แน่ใจว่าผมได้พูดถึงแล้วหรือยังเนาะ อ่ะนะครับตามพรบทะเบียนพาณิชย์นะครับพ.ศ. 2499เนี่ย นะครับเขาบอกเรื่องของ เนื่องจากเป็นกฎหมายที่กำหนดลงบทลงโทษไว้ตามมาตรา 19 ที่ระบุหากร้านค้าออนไลน์ไม่จดทะเบียนตามพรบฉบับนี้และแสดงรายการเป็นเท็จหรือไม่มาให้นายทะเบียนพาณิชย์สอบสวนไม่ยอมให้ถ้อยคำหรือไม่ยอมให้ทะเบียนพาณิชย์หรือพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับนั้นนะครับไปตรวจสอบนั้นจะต้องระวางโทษนะครับปรับ 2,000 บาทนะครับก็คือเมื่อเขามีการเรียกให้เราเข้าไป เพื่อเขาตรวจสอบเมื่อเขาตรวจสอบเราเอาง่ายๆเมื่อเขาตรวจสอบเราเขาเห็นเราแล้วเขาเรียกเราไปตรวจสอบเราจะต้องเสียค่าปรับ 2,000 ก่อนนะครับแล้วก็นะครับจะเสียค่าปรับอีกวันละ100 บาทนะครับนับตั้งแต่วันที่เราถูกเรียกนะครับ นับตั้งแต่วันที่เราถูกเรียกนะครับจนกว่าจะจดทะเบียนสมมุติว่านี่เขาบอกนี่นะตรงนี้นะเพื่อนๆต้องดูตรงนี้นะมันจะมีวรรคไว้นะครับก็คือ นับตั้งแต่วันที่เจ้าหน้าที่เขาเรียกเราไปตรวจสอบนี่คือตั้งแต่วันที่เจ้าหน้าที่เรียกเราไปตรวจสอบ สมมุติวันนี้วันที่18เราโดนตรวจสอบ ก็นับไปเลยครับ19 20 21นับไปจนกว่าเราจะจดทะเบียนแล้วเอามาแจ้งกับนายทะเบียนว่าเราจดทะเบียนแล้วนะครับเขาก็จะปรับไปตามนั้นแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆไม่มีการปรับย้อนหลังนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้ไม่มีการปรับย้อนหลัง โอเคไหมทำความเข้าใจด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะครบถ้วนขบวนความนะครับสรุปแล้วยังไงวันนี้นะครับการยื่นภาษีต้องพูดเรื่องของการยื่นภาษีนะครับ เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องทำตามนะครับการมีทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะ1ทำให้เราเนี่ยนะครับเวลาลูกค้าเข้ามาอยากได้สินค้าจากเราเขาก็จะได้มีความเชื่อมั่นกับเราไงนะครับแล้วการจดมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากมายนะครับทุกอย่างมันก็อยู่ในเงื่อนไขตามข้อกฎหมายอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่จดนะครับแล้วโดนตรวจสอบขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมามันอาจจะมีผลเสียมากกว่าจด นะครับโอเคไหมก็ตรงนี้อยู่ในดุลยพินิจของเพื่อนๆแล้วกันนะครับไปตัดสินใจกันเอาว่าเฮ้ยจะเอายังไงดีจะอย่างนั้นดีไหมจะอย่างนี้ดีไหมนะครับเลือกเอาเลยแต่ถ้าถามผมอย่างผมเองเนี่ยเมื่อผมก้าวเข้ามาขายสินค้าออนไลน์ผมก็จดทะเบียนแล้วจดเอาไว้นะครับเอาไว้บอกกับลูกค้าเอาไว้คุยกับลูกค้าได้นะครับแล้วก็เป็นการ save ตัวเราเองด้วยนะครับเพื่อนๆอย่ากลัวเรื่องของการจดทะเบียนพาณิชย์แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย ทุกคนมีข้อมูลอยู่แล้วครับแค่ไปในหน่วยงานนั้นๆที่เราอยู่นะครับแล้วก็ขอจดทะเบียนซะ50 บาทเองนะครับ โอเคไหมนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปนะครับเขาจะได้ทำความเข้าใจกันเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะ ทำความเข้าใจคลาดเคลื่อนแล้วเข้าไปอ่านข้อมูลได้ ในส่วนของ ทะเบียนพาณิชย์นะครับเขามีบอกอยู่แล้วเราเข้าไปเรียนรู้ที่นั่นได้เลยนะครับไปค้นคว้าค้นหามีเยอะแยะมากมายไม่ต้องไปเปิดฟังบางอย่างมันอาจจะทำให้เราเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับโอเคไหมแล้วก็ฝากติดตามเจ้าของช่องนะครับนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับกด Subscribe แล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปไปแล้วครับสวัสดีครับ